ลูคัสไข่
นั่นไปนั่งเยี่ยวถังขยะน่ะ
งงเนาะ ปั่น ด้าไม่มาถ่ายให้เลย ไปเยี่ยวไป
เยี่ยว
ไปเยี่ยว
เยี่ยวซะก่อน เยี่ยวถังขยะนั่น หันหน้าไปถังขยะ เราก็ใส่เสียเยี่ยว
ไปเยี่ยวไป ไม่ได้ดูอะไร เยี่ยวก่อน ค่อยว่ากัน
โอ้โห โอ้ ไหนขอดูตัวหน่อย
ได้อีกแล้ว ตัวที่สาม
ตัวที่สามแต่ลืมถ่าย <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ปลาเด้น ปลาเด้น ปลากระเด็น ปลา ลุงโน้ตเอาลงหรือยัง ทั้งสองอันเลย ใช้คนเดียวสองเบ็ดด้วย โอ้โห แถมยังไม่ให้หนูตกซะด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ แม่ว่าพาไปยังไง
กระตุก โน้ตลองเอาขึ้นสิ
ตัวใหญ่อย่างเดียว
โน้ตลองดึง
มากเลย
ไม่ดึงเหรอ
แม่มันละขาด
อ้าว ปลาตัวน้อยหายไปไหนหมด โอ้โห มากองกันอยู่ตรงนี้ เอา แงะ สวัสดี สวัสดีเจ้าปลาตัวน้อย สวัสดีเจ้าปลาตัวน้อย โอ้โห เวลาซูมนี่มันไม่ตัวน้อยเลยนะ เงียบมากเลย ไหนได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
โอ้ย
มันได้ มันไปแล้ว ลุงนดมึงบอกว่าเงือกเกี่ยงอ้อยห้อย ปลาไปแล้ว
นี่คือคนทำ ลุงน็อตจะปล่อยไปทำไม เด็กนิสัยไม่ดี อุ้ย หน้าใหญ่ๆ
ใช่ หน้าใหญ่
<laughs> จุบ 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 ทำอะไร